สวัสดีครับพบกับรายการ How to ทองครับรายการที่จะนำเสนอความรู้สำหรับผู้เริ่มลงทุนทองคำแท่งมือใหม่ครับวันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากครับเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างทิศทางการเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับส่งผลอย่างไรต่อราคาทองคำครับเทปนี้จะสรุปให้สั้นๆเข้าใจง่ายภายในสิบนาทีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ
ทองคำแท่งรับขวัญหลาน พร้อมกล่องใส่ทอง ซื้อได้แล้ววันนี้
เคยได้ยินไหมครับสำหรับใครที่ติดตามในส่วนของข่าวสารราคาทองเรามักจะได้ยินคำว่าตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าและตัวสกุลดังกล่าวครับส่งผลอย่างไรต่อตลาดทองครับเดี๋ยวเทปนี้ผมสรุปให้ฟังครับความสัมพันธ์ระหว่างทองคำและตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับหากเราย้อนไปในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับนับตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนครับจนกระทั่งรัสเซียครับโจมตีและส่งทหารเข้าไปในยูเครนในช่วงเดือนมีนาคมส่งผลให้นักลงทุนครับขายสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับคริปโตนะครับและเข้าลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นครับและทองคำครับกลายเป็นสินทรัพย์ที่ถูกมองว่ามีความปลอดภัยในภาวะสงครามและช่วงเศรษฐกิจขาลงครับอย่างไรก็ตามครับในช่วงที่นักลงทุนครับเข้าลงทุนทองคำครับราคาทองคำมักจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับขณะที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงนะตรงนี้จึงมีคำถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับตัวสกุลเงินดอลลาร์มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับเนื่องจากนะครับค่าสกุลเงินดอลลาร์นะครับเป็นสกุลเงินที่มีการใช้กันมากครับอีกทั้งค่าเงินดอลลาร์นะครับยังเป็นสื่อกลางที่ใช้ในการซื้อขายส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับมีความผันผวนกับราคาทองคำครับการที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวอ่อนลงนะครับจะส่งผลดีกับราคาทองที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่สามารถเก็บมูลค่าและส่งผลให้กระแสเงินของแต่ละประเทศไหลเข้าสู่ทองคำครับและทำให้ราคาทองมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นในทางกลับกันครับหากค่าเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นครับจะส่งผลต่อราคาทองคำปรับตัวลงครับและนักลงทุนนะครับทองคำจะหันมาลงทุนในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์แทนครับพูดง่ายๆก็คือว่านะครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับมีความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกับราคาทองคำนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าทองมักจะปรับตัวลดลงครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าทองมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นครับเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนครับผมก็เลยเอากราฟนะครับในส่วนของความเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับมาเปิดให้ดูกันเลยนะครับผมนะฮะว่ามันมีความสัมพันธ์กับราคาทองเป็นในลักษณะดังกล่าวจริงไหมนะครับผมนะฮะจากภาพครับในส่วนของ Time Frame Day นะครับเราจะเห็นว่านะครับความเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ มีทิศทางปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ นับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จนถึงในช่วงของเดือนกันยายนนะครับ ก็ยังคงปรับตัวอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับผม ตรงนี้เองครับ ก็ส่งผลให้ในส่วนของตลาดทองนะครับ ถ้าเราเปิดดูในส่วนของราคาทองตั้งแต่ต้นปีเห็นไหมฮะ เคลื่อนไหวผกผันกับตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับ เห็นไหมครับ กราฟแท่งเทียนนะครับ ปรับตัวลดลงนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับว่านะครับ เมื่อยามปกติแล้วนะครับ สองตัวนี้นะครับ จะมีความเคลื่อนไหวผกผันกันครับผมนะฮะ ฉะนั้นนะครับ ใครซื้อขายทองคำนะครับ ก็ต้องพิจารณาข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับตัวสกุลเงินดอลลาร์เอาไว้ด้วยนะครับ ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ เราก็จะติดตามจากตัวปฏิทินความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจนะครับของอเมริกาเป็นหลักนะครับ และรวมไปถึงในส่วนของทิศทางการปรับขึ้น หรือลดอัตราดอกเบี้ยนะครับของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับ หรือภาพรวมเศรษฐกิจโดยรวมของอเมริกาครับ ตรงนี้นะครับจะสะท้อนออกมาในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ และท้ายที่สุดครับก็จะสะท้อนออกมาในรูปแบบของราคาทองนะครับผม ฉะนั้นนะครับท่านผู้ฟังนะครับก็คงได้รับสาระดีๆแล้วนะครับ หรือได้ความรู้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับว่านะครับเมื่อใดก็ตามครับที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดเราไปอ่านข่าวตัวนี้เราจะรู้เลยว่าถ้าเกิดอ่อนค่านะครับ ทองนะครับส่วนใหญ่จะมีโอกาสปรับตัวขึ้น ถ้าข่าววันไหนนะครับกล่าวถึงว่าตัวสกุลเงินดอลลาร์มีทิศทางปรับตัวแข็งค่าในปีนี้หรืออะไรครับ เราจะมองได้เลยครับว่านะครับทองน่าจะลงนะครับผมนะฮะก็จบเนื้อหาสำหรับวันนี้กันแล้วนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามนะครับ หรืออยากจะรู้ในส่วนต่างๆของตลาดทองนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แก่นักวิเคราะห์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ